สวัสดีค่ะ ชื่อกชกรวรอาคมค่ะ เป็นภูมิสถาปนิก บริษัท LANDPROCESS อาจารย์คิดว่าหลักของการทำสวนสาธารณะมันไม่ได้นำด้วย aesthetic อย่างเดียว คือมันเป็นโปรเจกต์ที่เราจะต้องมองให้รอบด้านที่สุดอะค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ หา character ของสวนนั้นให้เจอ คือมันจะไม่ใช่งานที่แบบเหมือนดิฉันถนัดวงกลมแล้วดิฉันจะใช้วงกลมอย่างเงี้ย คือแบบใช้ logic นั้นในงานสวนสาธารณะไม่ได้ หรือแม้แต่ ทุกอย่างแต่ว่าทุกอย่างก็มีเหตุมีผลนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็เลยรู้สึกว่าชอบ เพราะว่ามันไม่ได้พูดถึง aesthetic ที่ไม่มีที่มาที่ไป ก็ใช่นะ แล้วก็มันก็ไม่ใช่เฉพาะสวนสาธารณะด้วย ทุกโครงการควรจะทำ analysis อย่างจริงจัง ไม่ว่าจะงานอนุรักษ์ งาน eco หรือว่าแม้แต่งานรีสอร์ทในสมัยใหม่ มันก็ไม่ได้ต่าง แต่แค่ว่าในโครงการสวนสาธารณะ มันจะเป็นเหตุผลที่ไม่ใช่มาจากตัวเราอะ่ะ มันต้องเป็นเหตุผลที่มาจากคนอื่น แล้วก็ชั่งตวงวัด defense ได้ทุกมิติ มันไม่ได้เป็นโจทย์ที่มันตายตัวตามยุคสมัย คือมันอาจจะมีหลักการ เช่นจะทำ park จะทำรีสอร์ท จะทำอนุรักษ์ จะทำ brownfield มันก็จะมีหลักการของมันอยู่ แต่อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์อยากจะท้าทายคนรุ่นใหม่อะนะ ดีไซเนอร์รุ่นใหม่อย่างพวกคุณอย่างเงี้ย คือเราคิดแค่นั้นไม่พอแล้วอะเราจะคิดว่าแค่นี้ก็ยากพอแล้วไม่ได้ เราต้องคิดว่าจริงๆแล้วบริบทของโลกมันเปลี่ยนไป บริบทของเมืองมันเปลี่ยนไป แล้วไอ้ดีไซน์คุณเหล่านี้ถึงแม้มันจะเป็น park ที่ดีที่สุด แต่มันช่วยเมืองได้ยังไง มันให้มิติอะไรกับความท้าทายหรือในเรื่อง climate change หรือว่าความท้าทายในเรื่องต่างๆได้อย่างไร ถามว่าคิดสวนสาธารณะสมัยนี้กับสมัยที่ดิฉันอายุเท่าพวกคุณเนี้ย ดิฉันคิดว่ามันไม่ควรจะเหมือนกันน่ะ คือมันไม่ได้ทำต่างจากที่ตอนอาจารย์แบบเกือบ 20 ปีที่แล้ว ซึ่งอาจารย์ก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่อะค่ะ ฉะนั้นพวกคุณก็ต้องแบบ looking forward เนาะ อย่าไปลอก thesis เก่าๆ เนาะใช่ไหมเนี่ยชอบแบบเวลาทำ thesis เราจะโอ้โหต้องไปเปิดของพี่คนนี้พี่คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยลอกลอกลอกมาแต่แบบคุณต้องแบบถามตัวเอง ถาม context ถามสิ่งที่มันควรจะเป็นในปัจจุบันและในอนาคตของพวกคุณนะคะ อาจารย์ไม่ได้รู้สึกว่างานมันจะต้องแตกต่างนะ แต่อาจารย์รู้สึกว่างานที่ดีมันต้องมีกลิ่นของ site มันต้องมีความตั้งใจที่เห็น intention ว่าเฮ้ยคนดีไซน์เขาจะทำอะไร เขากำลังจะพูดอะไร แล้ว site design มันเป็นเหมือนแค่ตัวสะท้อน thesis statement ใช่ไหม เราต้องมีหัวข้อ thesis ก่อนว่าฉันจะทำอะไร อาจารย์ก็เข้าใจนะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะแบบเลือก site เอาโปรแกรมมาเฮ้ยอันนี้ดู real อันนี้เอาอันนี้ดีกว่าเราพอทำไหว คืออยากให้การเลือก thesis เป็นอย่างนั้นการเลือก thesis ควรจะเริ่มจากเราชอบอะไรเราอยากศึกษาเรื่องอะไรใช่ไหมเหมือนตอนอาจารย์เด็กๆอาจารย์แบบชอบ Duisburg Park มากที่เยอรมันเนอะแบบเป็น adaptive reuse เมื่อเราได้หัวข้อ thesis แล้วเราค่อยไปหา site หาความน่าสนใจคุณถามตัวคุณค่ะมันเป็นเรื่องของคุณถูกป่ะมันไม่ใช่เรื่องที่อาจารย์ให้โปรแกรมคุณอีกแล้วฉะนั้นมันแสดงตัวตนอะมันแสดงตัวคุณความพร้อมความกล้าที่จะเสี่ยงว่าตัวเองจะไปถึงจุดนั้นไหม40 คนมันต้องต่างอยู่แล้วทุกครั้งเราได้โปรแกรมเหมือนกัน40 ดีไซน์ยังต่างเลยฉะนั้นเวลาคุณทำ thesis เนี่ยมันจะต่างไม่ต่างมันจะวัดไอ้ตรงแกนกลางของคุณว่าคุณเชื่ออะไรคุณอยากทำอะไร มันก็ต้องชอบที่จะออกแบบสวนสาธารณะปะ Dream Project ของคุณคืออะไร ในความเป็นภูมิสถาปนิกคุณอยากจะทำอะไรล่ะ สำหรับดิฉัน Dream Project คือสวนสาธารณะ ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะอาจารย์นิรุบลและอาจารย์รุจิโรจน์เป็น advisor thesis อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์อยากทำสวนสาธารณะก็เลือกทำสวนสาธารณะ4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณควรจะสังเกตตัวเองว่าทำอะไรได้ดีและชอบที่จะทำอะไรเด็กๆควรจะสะท้อนแล้วก็ดูตัวเราว่าเอ้ยเราเหมาะประมาณนี้ไหมคุณควรใช้ thesis ดึงศักยภาพที่คุณยังไม่เห็นในตัวเองออกมาให้เยอะที่สุด แม้คุณจะได้ A หรือไม่ได้ A อันนั้นเป็นผลพลอยได้นะคะ ใช้อาจารย์ประมาณ32 ไร่คือเล็กๆเลยล่ะแล้วมันก็เป็นโรงทำประปาแห่งแรกนะตรงสามเสนแล้วมันก็จะมี structure อาคารเก่าๆสมัยรัชกาลที่ 5 ที่มันเป็นเครื่องจักรอะค่ะแล้วอย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ชอบ adaptive reuse เนาะเราต้องหา site อะมันจะมา reflect ไอ้สิ่งที่จะทำให้เราสนุกแต่ไม่ใช่ทำให้เรา suffer นะแต่ไอ้ความสนุกกับ suffer ตรงนี้คุณต้องเลือกแบบท้าทายตัวเองนิดนึงคือบางทีฟังเรื่องราวของ site site ไม่ได้มี challenge อะไรเลยบวกกับโปรแกรมมันจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยแล้วมันจะเป็นโจทย์ที่ดีไหมถูกปะเพราะ thesis คุณต้องตีโจทย์เองฉะนั้นมันค่อนข้างจะวัดนะว่าคุณกล้าแค่ไหนด้วยคุณไม่ต้องกลัวว่ามันยากหรืออะไรแรงคุณไปถึงคุณไปที่สุดเลยค่ะสุดแรงเลยฉะนั้นมันเลยจะต้องเลือกเข้าใจว่าตัวเองชอบอะไรเป็น core ใช่ไหมเลือก site เลือกโปรแกรมที่มันแบบ mix and match อะคือสิ่งเหล่านี้มันดีอะค่ะมันสนุกมากเลยอาจารย์ว่าแล้วก็อาจารย์ไม่ suffer นะแล้วอาจารย์ก็นอนทุกคืนก็ดูแลสุขภาพถอดใจอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปค่ะอย่าไปคุณอย่าแบบดึงความกลัวตรงนั้นออกมา อาจารย์ drop ไปทำงานปีหนึ่งที่อเมริกาแล้วอาจารย์ก็ได้เห็นโลกเยอะมากเลยอ่ะอาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์โชคดีมากที่อาจารย์มี gap year ตรงนั้นไม่งั้นอาจารย์คงจะทำ thesis ไม่ได้ต่างจากทำโปรเจกต์ปี 4ทำให้รู้สึกว่าถ้าตั้งใจก็ทำได้ก็อยากทำให้มันดีจริงๆอะค่ะ ไม่อยากทำให้มันได้แค่ A อยากให้มันเป็นตำนานอะแล้วก็ต้องทำให้ได้ ถ้าคุณตั้งใจเป็นอย่างนั้นคุณก็ทำค่ะ มันได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่คุณต้องแบบว่า aim high ไว้ประมาณหนึ่ง ดึงศักยภาพของการสรุปว่าคุณเรียนมา 4 ปีเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ก็อย่าไปแบบ คือบางคนทุ่มอะจนรู้สึกว่าแบบลืมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ จริงๆอาจารย์ไม่ได้ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาที่ภาคให้มา2คนอาจารย์ก็จะแบบเฮ้ยไปคุยกับคนนี้ดีกว่า มันก็จะมีช่วงจิตตกเว้ยจำได้ <laughs> จะไป drop thesis เหมือนกัน จึงจำได้เลยนะโทรไปหาพี่บีรู้จักสนิทัศน์สตูดิโอปะมันอินจนมันมีช่วงหนึ่งที่แบบเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์ทุกคนจะบอกว่ามาจับผิดเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็แบบว่าหายใจเข้าลึกๆนะคะ thesis มันคือสิ่งสมมุติอะ ที่คุณสมมติโจทย์เองโปรแกรมเองอะไรเอง ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการทำ thesis คุณต้องเบิกบาน คุณต้องสนุกกับมัน คุณต้องใช้ตัวนี้เป็นการหาศักยภาพตัวเอง แต่ไม่ใช่แบบเฮ้ยมา depress ตัวเอง คือแบบโฟกัสค่ะทำนั้นแล้วก็เรียนรู้เปิดเนาะเห็นตัวเองในหลาย ๆ มุมอะ แล้วมันก็ผ่านไป มันทำให้คุณเห็นศักยภาพในตัวเอง แล้วก็เห็นความเยอะของตัวเอง เห็นความน้อยของตัวเองในบางเรื่อง ซึ่งมันควรจะเรียนรู้ ตลอดเวลา เราไม่สามารถทำงาน ถึงแม้เราจะเป็น lead designer นะ ในมุมของการออกแบบกายภาพ landscape เป็นคน lead อย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วคุณต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเยอะมากๆเลย อาจารย์โชคดีอาจารย์ทำงานกับพี่เต้ย N7A นี่คือแบบเป็นเพื่อนในคลาสเลย เฮ้ยรู้เลยมาช่วย thesis กัน ชีวิตจริงก็เป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> แบบประกวดแบบกันมาเป็น10 ปีเนี่ยได้รางวัลได้คืออุทยานจุฬา100 ปีอะค่ะ แล้วมันเป็น integrative ที่แบบ เฮ้ยแกต้องฟังฉันนะเว้ย ฉันต้องฟังแกนะเว้ย งานที่ดีคืองานที่ integrative และ seamless คือไม่รู้ว่าแบบเฮ้ย architecture มันสุดตรงไหนวะ landscape architecture มันสุดตรงไหนอะไรเงี้ย มันจะช่วยทำให้ landscape step up ขึ้นมา ถูกไหมคนจะชอบคิดว่าแบบเออเดี๋ยวค่อยจ้างมันละกัน เอาตอนแบบมาปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยแบบไม่ได้ไม่ได้ คือมันต้องมาตั้งแต่ต้นเนาะ signage urban design แบบ urban design ก็จะมีมุมที่เขาคิด เราไม่ได้ถูกเรียนให้คิดเหมือนกัน หรือแม้แต่คนคนนึงก็ไม่ได้ถูกสอนให้คิดเหมือนใคร ชีวิตจริงเราก็ยังจะต้องทำงานร่วมกัน เคารพซึ่งกันและกันนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ซึ่งอาจารย์ก็คิดว่าจริงๆแล้วมันอาจจะต้องควรจะเริ่มตั้งแต่แบบปี3ปี4อย่างเงี้ยแบบบางโครงการ แล้วคุณก็จะเข้าใจว่าอ๋อฉันคิดไม่เหมือนแต่เราก็เป็นเอกเทศของเรา แต่ว่าเราพร้อมที่จะร่วมงานกับทุกคนค่ะ